สำหรับผู้ชายอย่างเราแล้วเนี่ย การเข้าห้องน้ำมันมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งฮะ ถ้าเกิดได้มีโถอยู่สามโถอย่างเงี้ยเนี่ย คุณไปตรงนี้ไม่ได้นะฮะ มันผิดกฎนะฮะ <laughs> คุณจะต้องเว้นว่างไว้ทันที เว้นไว้เหมือน quarantine โควิดอะไรประมาณนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีโควิดก็ตาม แต่มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณตัวเราฮะว่า ถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ย มันจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นแน่นอนต่อตัวเรา เออ และเกมนี้มันก็ได้นำเสนอ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ให้เราได้เห็นกันฮะ ว่าความอันตรายของการยืนชิดกันอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่าฮะ อ่าฮ่า มีเพลงด้วยเหรอผมไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย โอ้ เพลงชิวๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าการเข้าห้องน้ำในห้องน้ำชายเนี่ย มันจะมีอะไรอยู่ คืออะไรวะ Embarrassment in the man bedroom bathroom ไปดูดีกว่าฮะ ถ้า bedroom มีหนักเลย เอ้ย what the hell deck the ฮะ นี่เหรอ อ๋อ <laughs> อ๋อ อ๋อ ต้องเยี่ยวยังไงไม่ให้ไปยืนใกล้กันสินะ ผมเข้าใจถูกใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างเงี้ย สไปเดอร์แมนไง เฮ้ย ไม่ได้เหรอวะ สไปเดอร์แมนเนี่ยนะเว้ยเพื่อน <laughs> ต้องเยี่ยวอย่างนี้ โอ้โห ถูกต้องเลย แล้วยังไง ก็ถูกกันดิอ๋อ เยี่ยวได้ โอ้ โอ้ แล้วอย่างนี้ฮะ <laughs> ไอ้ยี่โถที่ไหนมีสามโถเอ้ยไม่ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ เห็นสามโถอย่างนี้นี่แต่เยี่ยวได้สูงสุดแค่สองคนนะฮะ คนที่สามเนี่ย ถ้าเขามาเห็นอย่างนี้ คือกูยืนรอข้างนอกอ่ะ ปึ๊บ แล้วถ้าเกิดว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าเราอย่างเงี้ย เออไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย โอ้โหได้ เอ้าไม่ได้เหรอ อันเนี้ยได้แล้วเว้ย เพื่อนมึงก็ <laughs> โอเค มา นี่คือ โอ้เชิด แล้วได้เป็นอย่างนี้ล่ะ มันจะเป็นยังไง ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะหันหน้าชนกันไม่ได้เขินถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ ก็ไม่ได้ อ๋อ โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็ดูชิลดีนะ ก็ไม่ต้องทำก็หันหน้าหลังหันหลังใส่กันไง หรือเราจะเป็นแบบ <laughs> เราคือ spy ตัวจริงฮะ เรากำลังสอดส่องเขาอยู่ เชี่ยทำไมเกมมันสุดยอดจังวะ เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอ่ะ <laughs> โอเค มันก็ง่ายนี่ไม่จะมีอะไรเลย เนี่ย Some people don't mind someone beside or behind what the hell บางคนเนี่ยก็ไม่ใส่ใจว่าจะมีคนอยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างก็ตาม อ๋อ ก็จริงนะก็น่าจะมีแหละบางคนก็แบบกูไม่สนใจกูแค่จะมาเยี่ยวอะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้าทำอย่างเงี้ย เอ้ย เดี๋ยวทำไมมึงทำได้อย่างนั้นน่ะ อ่ะมันมีเหรอวะ โอ้ โอ้ลิเจสัตว์โอเคคนนี้หน้าตาอย่างนี้ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ย เราจะต้องให้เขาอยู่อย่างนี้ฮะ เป็น <laughs> กึ่งกลางไม่ได้เหรอโถ่เอ้ย นายไม่ introvert เหรอเพื่อน เออมีคน introvert เราจะทำยังไงในสถานการณ์อย่างนี้ฮะ ก็ควรจะเป็นอย่างนี้ป่ะ นี่ เฮ้ยสมองมันเริ่มใช้สมองขึ้นแล้วว่ะ โอ้ โอเคแล้วได้เป็นอย่างนี้อ่ะก็ต้องอย่างนี้ป่ะ ก็คือหันหลังชนกัน Some people are friend to each อ๋อบางคนก็เป็นบางคนก็เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวนะคือกูเป็นเพื่อนกูก็ไม่นี่นะไอสัตว์ เชี่ยมีเพื่อนของกันและกันแล้วก็เพื่อนของกันและกันด้วยเหรอคืออะไรวะ <laughs> โอเคคนนี้ไม่ใช่เพื่อนฮะแล้วก็ อยู่นี่ไปถ้าเพื่อนอยากไปนี่นะ <laughs> spy ไง spy เออ โอ้โหเกมง่ายๆป่ะวะ ไม่เห็นจะยากเลย อันนี้เพื่อน3คนก็เอาก็อยู่3คนไปเลยดิ จะยากอะไรอ่ะเออ อันนี้เฮ้ยชิบหายแล้วเอ้าแล้วงี้ทำไงอ่ะอ๋อคนนี้ก็บอกว่าเออยังไงก็ได้กันก็ <laughs> อ้าวคือกล้ามของคอก็ไม่ได้เหรอโถ่เอ้ยแม่งเยี่ยวไปถ้าเยี่ยวไปใกล้เพื่อนแล้วแม่งแบบอารมณ์ไม่ดี เห็นปะเฮ้ยไม่ได้ว่ะ อ๋อมันโดนมองหลังอะไรวะเพื่อนมึงกังวลเชี่ยอะไรเนี่ย อันนี้ก็โดนมองหลังก็ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้เอ้า เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันเริ่มใช้สมองแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้ โอเค คือคนที่เขายังไงก็ได้อะไรประมาณนี้ไง คนที่ยังไงก็ได้เนี่ยก็ต้องจับประโยชน์คนที่ยังไงก็ได้ฮะ โอ้โหคนละฟากเลย เออได้แต่อย่างนี้ป่ะ แล้วก็คนนี้มาไว้นี่ นี่ไง easy แล้วอย่างนี้อ่ะ อันนี้ใครยังไงก็ได้ กับอีกคนก็ยังไงก็ได้เอาก็อย่างนี้ก็จบไปเลย เอาไม่ได้วะเฮ้ย ยังไงวะเนี่ยอ๋ออย่างนี้ เอ้าโดนมองหลังทั้งคู่ก็ไม่ได้อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ ไอคนที่เป็นยังไงก็ได้ที่ไม่ชิลดีวะ อันนี้เป็นเพื่อนของคนนี้ เอ้ามึงเป็นเพื่อนกันมึงกังวลที่อะไรเนี่ย นี่เหรอ เอาไอ้เชี่ยนี่ก็กังวลอีกนี่เหรอ เอ๊ ผมว่าเริ่มแปลกแล้วว่ะ อ๋อคนที่ยังไงก็ได้กับอยู่คนที่ยังไงก็ได้โอเคต้องดูหน้าตาด้วย Now we have the hat allow people to not care about their eye คราวนี้เราก็มีหมวกที่จะทำให้คนเนี่ยไม่ต้องสนใจกับเรื่องสายตา ก็คือใส่ให้กับคนที่ไม่สนอ๋อ อย่างนี้เหรอเดี๋ยวนะ <laughs> เอาหมวกกูหายไปไหน โอเค เอาหมวกใส่ให้กับคนที่ ไม่ดีนะ ต้องเอาไปยืนก่อนฮะเราจะได้รู้ว่าใครไม่สบายใจนี่ใช่ไหม อะไรวะแกใส่หมวกมึงก็ หายห่วงแล้วเหรอโอ้โหแล้วโถเชี่ยเลยวะเนี่ยมึงห้องน้ำที่ไหนอ่ะใส่หมวกแล้วดูเป็นผู้ดี คนนี้ยังไงก็ได้ ต้องเอาไว้อย่างนี้ เอ๊ะใช่เหรอวะนี่เหรอ โอ้ อันนี้เป็นเฉยๆกับไอ้นี่ก็แค่นี้ปะ เฮ้ย เช็คมันกี่ด่านวะเนี่ยเอ้ยกูเล่นจนกูปวดหัวแล้วกูเห็นเยอะจนกูปวดหัวแล้ว โอเควางไปก่อน นี่ แล้วก็นี่เอ้ย เอาติดตูดได้ไหม <laughs> เอาติดตูดก็ได้ นี่ แล้วก็นี่ เอาปิดไว้ตูดก็ได้เหรอเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่คนมันเยอะจังวะ โอเค เพื่อนต้องอยู่กับเพื่อนเอางี้ก่อน แล้วก็นี่อยู่นี่นี่ เฮ้ยมันไม่สบายใจ3คนเลยวะ ยังไงวะเนี่ย คนที่ยังไงก็ได้เนี่ยคนอยู่ตรงกลางสินะ เพราะว่ามันจะแบบสายความสัมพันธ์โอเค โอ้ easy โอ้ ไอ้เชี่ยกูเล่นอยู่กูปวดหัวเลยสัตว์ เกมเชี่ยหรอวะเนี่ยมึงมีกี่ด่านอะ นี่มึงจะทำให้กูเข้าใจระบบการเยี่ยวของแบบประเทศนี้เลยปะ แบบเข้าใจถึงหลักการเลยอะ นี่เหรอ ไม่ได้ โอเคนี่นี่ นี่ แล้วก็นี่ใส่นี่ พอนี่เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นนี่ ไอ้นี่มันกังวลอะไรอ่ะฮะ เอ้า มันกังวลหาเลยวะ ไอ้มันกังวลอะไรวะเพื่อนมึงเอาหมวกไปใส่ดิ เอ้าไม่ได้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันกังวลอะไรมันกังวลว่าไอ้นี่เห็นหน้าไอ้นี่เหรอกันมึงสลับกันไหม What the fuck bro นี่เหรอ ไม่ อยู่เรื่องอย่างนี้ มันข้างบนอะไรวะ เอาหมวกไปดิ <laughs> กูเครียด ก็คือมันในเพื่อนของไอ้นี่ไอ้นี่เพื่อนของไอ้นี่ โอ้กูเจ็บคอแล้วว่ะเกมเฮียเดี๋ยวโอ้โห4 คนกับ5โถ มันท่ายืนแปลกๆว่ะเฮ้ย เชี่ยเอ้ยเจ็บคอแล้วว่ะอ๋อมี40ด่านด้วยกัน Holy Jesus เล่นบทนี้กูเข้าใจเรื่องเยี่ยวของแท้เลยอะมาอีกเกมหนึ่งฮะคือคุณดูภาพมาแล้วกันนะว่า <laughs> นี่มันคือ Subway เวอร์ชั่นเกเรแม่ฮะผมอยากเล่น Subway ฮะแม่ แต่เรามี Subway อยู่บ้านทีนี้ แต่เรามี Subway แม่ กูอยากเล่น Subway แม่ <laughs> แต่นี่คือ Subway ที่บ้านที่กูมีอยู่แล้ว What the heck ไอตัวนั้นคืออะไรอ่ะ เอ๊ะเฮ้ยกดขึ้น quick time event What the fuck เชี่ย Subway ที่บ้าน Oh my god I never see this one before Mobile Game of the Year ต้องมาแล้วอีกโอ้โหกูเห็นตูดใช่ไหม ถ้าผมชนมันจะมี quick time event อ๋อ คือมันคือ Salmon Simulator ก็คือหลบหมีเราอยู่ในน้ำหลบหมีที่กำลังล่า หลบหมีแล้วฟังดูแปลกๆว่ะเฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยไอ้กูโดนจับเฮียอ้าวอ๋อมีเลือด กดผิดมันมีซ้ายขวาด้วยนี่เพิ่งเห็น โอ้เชี่ย Salmon Simulator Subway ที่บ้าน เอ๊ะ มันเริ่มเร็วขึ้นว่ะ เดี๋ยวนะแล้วหน้าตาแซลมอนกูเป็นยังไงกูอยากเห็นหน้ากูวะ ชิบหายแล้วก็หน้าเหี้ยเดียวมันอะ แล้วกูเก็บไข่ไงแล้วกูเก็บไข่ตัวเอง หมีมึงเยอะไปไหนเนี่ยมึงอยู่แถวไหนเนี่ยกูว่ารัสเซียแน่นอนอย่างเงี้ย ไอ้หมีอย่างเยอะเลยอะไม่ยืนกันเป็นเรียงเฮ้ยชิบหาย เอากดถูกเฉย โอ้ยเชี่ยโอ้เชี่ยกับตาย เฮ้ยหมีที่บ้านไอ้ซอฟฟี่ที่บ้านไม่ใช่หมีที่บ้าน เฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วกันน่ะ โอ้ยเอาอ้า มึงโดนจับสกอร์396คือกูถามก่อนว่าไอ้ไข่เนี่ยกูทำอะไรได้ซื้อ skin ได้ไหมหรือว่าอัพความเร็ว stamina มอเกมฮะ มีแค่นี้เลยเนี่ยนะมันชื่อเกมว่า Ultimate Salmon อะไรวะ Ultimate Salmon Simulator นี่คือเรื่องราวของปลาที่พยายามที่จะหลบหนีจากหมีผู้หิวโหยฮะ Oh my god พอดีกว่าฮะวันนี้ ก็โอเคผมสำหรับวันนี้กับ2เกมที่ มาเป็นเกมสั้นแล้วกันเนาะ เกมแรกเนี่ยเป็นเกมที่เราต้องมาจัดการกับคนที่ ต้องมาเข้าห้องน้ำฮะแรกๆก็ไร้สมองดีนะแล้วหลังนี่ปวดสมองเดี๋ยวด่านนี้ก็มา10 กว่าด่านไปลองเล่นกันดูได้ฮะแต่เกมที่2เนี่ย คือกูเห็นแล้วกูสนใจแค่นั้นเลยเว้ยแล้วก็เลยอยากจะลองเล่นดูสุดท้ายมันก็มีแค่นั้นเลยฮะ ก็เลยพอดีกว่า สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นทั้งสองเกมก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะไม่รู้มีใครอยากเล่นหรือเปล่านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายผมเจอกันครับ เฮียแล้ววะเนี่ยไม่เคยแสบคอแบบนี้มาก่อนเลยอะเกมแรกไปทำกูแสบคอชิบหาย ส่วนเกมที่สองแม่งทำกู เกเร
Wicked, wicked, back in the beat, me cabin the me and me grab a this is this. Back in that diggity 9 O in the R B N A from that kitty.